เฮ้ยโยก็สวัสดีชาว Minecraft ทุกคนและแฟนๆช่อง Dice_abc ทุกท่านอยู่กับผมเต๋าคนดีคนเดิม เพิ่มเติมคือในวันนี้นะครับผมต้องบอกก่อนนะฮะว่าผมนั้นไม่ได้มารีวิวเซิร์ฟเวอร์แต่อย่างใดก็ตามหัวข้อชื่อคลิปเลยนั่นเองครับใช่ครับผมจะมาประกาศรับสมัครทีมงานสองตำแหน่งสองด้านนั่นเองนะครับผมอ่าโดยที่จะไม่ได้จำกัดนะครับว่าตำแหน่งนี้นะครับผมกี่คนตำแหน่งนี้กี่คนนั่นเองนะครับสามารถสมัครกันมาได้เลยนั่นเองนะครับผมโดยตำแหน่งแรกนะครับผมผมจะรับสมัครทีมงานด้านทำเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับเนื่องจากผมนะฮะมีโปรเจกต์ที่จะเปิดเซิร์ฟเวอร์นะครับผมเอาไว้เล่นนะครับผมกับแฟนๆนะครับผมหรือว่าเปิดให้ทุกคนนั้นเข้ามาเล่นภายในเซิร์ฟเวอร์ผมนั่นเองนะครับผมส่วนตำแหน่งด้านที่สองก็คือ
Okay.
Creator Content นั่นเองนะครับผมสำหรับตำแหน่งนี้นะครับผมคุณจะทำ YouTube ก็ได้หรือไม่ทำก็ได้สามารถสมัครเข้ามานะครับผมมาร่วมทำคอนเทนต์ด้วยกันนั่นเองนะครับผมหรือว่ามาแสดงความคิดเห็นนะครับว่าอยากจะให้ทำคอนเทนต์อะไรเกี่ยวกับในช่องก็ได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับผมส่วนวิธีการสมัครก็แสนจะง่ายมากเลยนะครับทุกคนอยากรู้กันแล้วไหมว่าสมัครยังไงถ้าสมมุติทุกคนอยากรู้กันแล้วกดไลค์คลิปนี้แล้วเราก็ไปดูวิธีการสมัครกันเลยดีกว่าครับผม let's go แล้วในตอนนี้เราก็มาอยู่ในหน้าต่างเว็บไซต์ที่เอาไว้กรอกแพลตฟอร์มรับสมัครทีมงานช่อง Dice_abc กันไปที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับสำหรับคนไหนนะครับที่อยากจะมาสมัครเป็นทีมงานช่องพี่นะครับก็สามารถกดคลิกนะครับลิงก์ที่อยู่ใต้คำอธิบายของคลิปนี้หรือว่าใต้คอมเมนต์ที่พี่ปักหมุดไว้ให้ได้เลยนั่นเองนะครับผมแต่สิ่งสำคัญนะครับทุกคนนั้นจะต้องเข้า Discord ที่พี่แปะไว้ให้ตรงนี้ด้วยนั่นเองนะครับผมอ่าอันนี้สำคัญจริงๆนะเอาไว้พูดคุยสื่อสารกันนั่นเองนะครับผมโอเคส่วนวิธีการสมัครนะครับก็แสนจะง่ายมากเลยนะครับง่ายจริงๆนะครับผมเพียงแค่ทุกคนนั้นทำตามที่ผมจะสอนดังต่อไปนี้ได้เลยนั่นเองนะครับผมหนึ่งเลยกรอกอีเมลนะครับผมอ่าไอ้เจ้าอีเมลเนี่ยผมอยากจะให้ทุกคนนั้นกรอกเป็นอีเมลแท้นะหากคนไหนที่กรอกเป็นอีเมลปลอมนะครับผมหรือว่าอีเมลมั่วเข้ามานะครับผมจะถือว่าเป็นการตัดสิทธิ์ทันทีนั่นเองนะครับผมคำถามถัดมาชื่ออะไรนะครับผมทุกคนนั้นจะบอกชื่อจริงก็ได้ชื่อเล่นก็ได้นะครับผมอย่างเช่นตัวอย่างก็คือชื่อเต่าครับอายุเท่าไหร่นะครับผมอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะก็ให้ทุกคนนั้นระบุอายุนะครับผมเป็นอายุของตัวเองแบบจริงๆมาเลยไม่ต้องระบุว่าอายุ
Okay.
เก้าสิบเก้า เก้าพันเก้าร้อย เก้าหมื่นเก้าพัน อันนี้ไม่เอานะครับผมจะตัดสิทธิ์ทันทีเลยนั่นเองนะครับผมหัวข้อถัดไปนะครับชื่อ Discord คุณชื่ออะไรนะครับผมอ่าไอ้เจ้า Discord ตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมสอนวิธีการก๊อปแล้วกันเนาะให้ทุกคนนั้นมาที่ Discord นะครับผมจากนั้นกดคลิกที่โปรไฟล์ของเราแล้วก็เลื่อนเมาส์นะครับผมมาคัดลอกชื่อผู้ใช้ตรงนี้นะครับผมจากนั้นก็เอามาวางตรงนี้ได้เลยนั่นเองนะครับผมหากคนไหนนะครับไม่มีนะครับผมหรือว่า Copy ไม่ได้นะครับให้ทักพี่มาได้เลยนะครับ Discord พี่ก็อันนี้เลยนะครับผมอ่ โอเค คำถามถัดมามีไมค์หรือเปล่าสำหรับคนไหนนะครับผมที่มีไมค์ก็ติ๊กคำว่ามีไมค์สำหรับคนไหนที่ไม่มีไมค์บนคอมก็ติ๊กคำว่าไม่มีไมค์บนคอมนะครับผมแต่สำหรับคนไหนที่ไม่มีไมค์บนคอมแต่สามารถเข้า Discord ในมือถือมาคุยกับพี่ได้ก็ติ๊กได้เหมือนกันนั่นเองนะครับผมอ่าเพียงแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นในการกรอกแพลตฟอร์มในหน้าแรกนั่นเองนะครับผมส่วนตำแหน่งนะครับผมอันนี้ทุกคนก็สามารถเลือกได้เลยว่าทุกคนนั้นจะมาสมัครพี่ในตำแหน่งอะไร หนึ่ง ตำแหน่งทีมงานด้านคอนเทนต์ ABC Team สอง ตำแหน่งทีมงานทำเซิร์ฟเวอร์ซึ่งในณที่นี้เดี๋ยวผมขอสาธิตในการสมัครหรือว่ากรอกแพลตฟอร์มอันแรกก่อนละกันนะครับผมนั่นก็คือทีมงานด้านคอนเทนต์ ABC Team นั่นเองนะครับผมกดติ๊กแล้วก็ถัดไปได้เลยอ่าเขาก็จะเด้งเรามาอยู่ในหน้าต่างนี้คำถามแรกนะครับที่เขาจะถามนั่นก็คือคุณเคยอยู่สังกัดไหนมาก่อนไหมแล้วตอนนี้คุณอยู่หรือคุณมีสังกัดอยู่หรือเปล่านะครับหากทุกคนนั้นไม่เคยอยู่สังกัดไหนมาก่อนเลยก็พิมพ์คำว่าไม่เคยหากณตอนนี้นะครับผมทุกคนมีสังกัดที่อยู่ก็พิมพ์มาได้นะครับผมหรือว่าตอนนี้ถ้าสมมุติทุกคนไม่มีสังกัดอะไรเลยก็พิมพ์คำว่าไม่มีมาก็ได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับผมโปรดระบุวันที่ว่างและช่วงเวลาที่ว่างนะครับตรงนี้ก็สำคัญมากเลยนะครับผมในการเรียกมาพูดคุยนะครับผมสำหรับคนไหนที่ว่างทุกวันแต่ช่วงเวลาที่ว่างนะครับผมในช่วงหกโมงถึงสามทุ่มทุกคนก็ระบุช่วงเวลาที่ทุกคนว่างมาก็ได้นั่นเองนะครับผมแต่สำหรับคนไหนนะครับผมที่ว่างเฉพาะวันเจาะจงก็พิมพ์มาได้อย่างเช่นว่างวันเสาร์เวลาที่ว่างตั้งแต่เจ็ดโมงเช้ายันห้าโมงเย็นอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผมคำถามถัดมามีประสบการณ์ในการทำคอนเทนต์หรือไม่หากทุกคนมีก็สามารถแนบลิงก์มาได้หากทุกคนไม่มีก็พิมพ์คำว่าไม่มีได้เลยนั่นเองนะครับผมช้อยถัดมานะครับผมคุณมีทักษะในการสื่อสารและการแสดงออกหรือไม่หากทุกคนมีนะครับผมก็พิมพ์เล่ามาให้พี่ฟังได้นั่นเองนะครับผมในกรณีนี้เดี๋ยวพี่จะพิจารณาเป็นพิเศษเลยนั่นเองนะครับผมคำถามถัดไปนะครับผมคุณมีความสามารถเพิ่มเติมอะไรไหมนะครับผมอย่างเช่นวาดรูปออกแบบกราฟิกตัดต่อมีความคิดสร้างสรรค์ร้องเพลงเล่นดนตรีหรือสำหรับคนไหนที่มีความสามารถเฉพาะตัวนะครับแต่ไม่ได้มีอยู่ในหัวข้อเหล่านี้ทุกคนก็สามารถพิมพ์มาได้นะครับผมในหัวข้ออื่นๆโดยการติ๊กแล้วก็พิมพ์มาได้เลยนั่นเองนะครับผมแต่สำหรับคนไหนที่ไม่มีก็พิมพ์คำว่าไม่มีมาได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับผมคำถามถัดมาคิดคอนเทนต์วางแผนขั้นตอนการถ่ายทำและทำสคริปต์หรือไม่นะครับผมในส่วนตรงนี้ก็สำคัญนะครับมันจะเป็นการบอกว่าการทำงานน้องเป็นยังไงนั่นเองนะครับผมว่าสามารถร่วมงานกับพี่ได้ไหมอะไรประมาณนั้นเนาะโอเคแล้วคำถามถัดมานะครับคุณมี
Okay.
Facebook หรือไม่นะครับผมถ้ามีก็แปะลิงก์มาได้เลยนะครับผมโดยการ Copy ลิงก์แล้วก็วางเปราะวางแบบนี้ได้เลยนั่นเองนะครับผมโอเค ต่อไปนะครับก็เป็นคำถามท้ายสุดนะครับผมผมจะถามว่ามีช่องแพลตฟอร์มลงคลิปอะไรบ้างนั่นเองนะครับผมหากคนไหนไม่มีก็พิมพ์คำว่าไม่มีได้เลยนะครับมาสมัครก็เพราะว่าอยากจะทำคอนเทนต์ด้วยนะครับไม่ได้ทำช่องโดยประมาณเนาะแต่สำหรับคนไหนที่มีนะครับผมก็สามารถทิ้งมาได้ตัวอย่างก็จะเป็นประมาณนี้เลยนั่นเองนะครับผมอ่ามี Facebook อันนี้มี TikTok อันนี้นะครับผมประมาณนี้นะครับผมหากทุกคนกรอกเสร็จแล้วก็กดติ๊กไปได้เลยนะครับผมอ่าแล้วก็รับทราบแล้วก็กดส่งได้เลยนั่นเองนะครับผมแต่ณที่นี้ผมขอยังไม่ส่งละกันนะเพราะว่าผมนั้นจะ ไปสอนนะครับผมวิธีการสมัครนะครับผมในรูปแบบทีมงานทำเซิร์ฟเวอร์กันต่อนั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะมาสมัครด้านทำเซิร์ฟเวอร์ร่วมกับพี่นะครับผมผมก็จะมีคำถามแยกออกมานั่นเองนะครับผมคำถามแรกนะครับที่ผมจะถามสำหรับเซิร์ฟเวอร์นะครับคุณสามารถทำอะไรได้บ้างสำหรับคนไหนที่อยากจะมาสมัครเป็นฝ่ายจัดกิจกรรมนะครับก็ติ๊กไปนะครับผมหรือว่าสำหรับคนไหนที่มีความสามารถพิเศษเพิ่มเติมก็กดติ๊กอื่นๆแล้วก็พิมพ์ความสามารถที่ทุกคนมีได้เลยนั่นเองนะครับผมคำถามถัดมาสำหรับเซิร์ฟเวอร์เคยมีผลงานในการทำเซิร์ฟมาก่อนไหมถ้าไม่มีตอบว่าไม่มีนะครับผมอ่าผมไม่มีก็ตอบว่าไม่มีนั่นเองนะครับผมอ่าคำถามถัดมาสำหรับเซิร์ฟเวอร์นะครับระบุเวลาที่ใช้ในการทำงานหรือเวลาที่สามารถติดต่อได้เช่นผมว่างทุกวันเวลาหกโมงถึงสามทุ่มครับอ่าก็ประมาณนี้นะครับผมทุกคนก็สามารถระบุเวลามาได้เลยนั่นเองนะครับผมอ่าคำถามถัดมาคุณมีเรทราคาต่อเดือนในใจไหมอ่าลองเสนอมาได้เลยนั่นเองนะครับผมถ้าสมมติไม่มีนะครับผมมาทำด้วยใจก็พิมพ์ไปได้เลยครับว่าไม่มีครับมาทำด้วยใจนะฮะอ่าอยากร่วมงานเฉยๆนะครับผมโดยประมาณเนาะแต่สำหรับคนไหนที่มีนะครับก็สามารถพิมพ์มาได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับเดี๋ยวจะพิจารณาเป็นพิเศษนั่นเองนะครับผมโอเคแล้วท้ายสุดนะครับผมนั่นก็คือในตอนนี้คุณมีเซิร์ฟเวอร์ที่ทำอยู่แล้วหรือไม่หากทุกคนมีทุกคนก็สามารถพิมพ์คำว่ามีตามด้วยชื่อเซิร์ฟเวอร์ที่ทุกคนนั้นทำได้เลยนั่นเองนะครับผมอ่าอันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนนะครับว่าทุกคนมีหรือไม่มีนะครับก็สามารถมาลองสมัครดูได้นั่นเองนะครับผมหากทุกคนกรอกเสร็จแล้วนะครับก็กดถัดไปนะครับผมจากนั้นก็ส่งได้เลยนั่นเองนะครับผมแบบนี้ปึ๊กนะครับผมแล้วก็รอนะครับผมผมจะทำการติดต่อกลับไปนะครับผมผ่านช่องทาง Discord นั่นเองนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับหรือวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้นั่นเองนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับหวังว่าเรานั้นจะได้ร่วมงานกันนั่นเองนะครับอย่าลืมมาสมัครกันเยอะๆนะบ๊ายบาย